โอ้ยพี่แบงค์ครับ นี่นี่นี่พี่แบงค์ปลาว่ายมาแล้วครับ โอ้โหปลาสีทองทั้งนั้นเลยครับปลาว่ายมาแล้วครับ ครับวันนี้พี่แบงค์นะครับ มาให้อาหารปลานะครับที่บ่อที่รีสอร์ทนะครับ
นี่นี่นี่
เป็นลักน้ำรีสอร์ทนะครับจังหวัดกาญจนบุรีนะครับพี่แบงค์สบายไม่สนใจกล้องนะครับ พี่แบงค์จะให้อาหารปลาสีทองอย่างเดียวเลยนะครับ โอ้ปลาสีทองเยอะแยะมากมายเลยครับโอ้โหหลายร้อยตัวเลยครับ โอ้โหปลาสีทองนะครับ พี่นิวแบ่งให้น้องมั่งครับพี่นิวแบ่งให้น้องมั่งลูก ให้น้องให้อาหารมั่งค่ะ
แม่แม่มือ
อย่าบะอย่าอย่าให้หมดนะครับมันยังมีปลาคาร์ฟอีกครับ ปลาคาร์ฟหลากสีอีกครับ
ทำไมตัวนี้ไม่กินล่ะ
อะไรนะคะ โอ้ยพี่แบงค์ครับ นี่นี่นี่พี่แบงค์ปลาว่ายมาแล้วครับ โอ้โหปลาสีทองทั้งนั้นเลยครับปลาว่ายมาแล้วครับ โอ้สวยจังเลยมาฝั่งนี้มาฝั่งนี้แล้ว พี่นิวพี่นิวพี่นิวมาดูฝั่งนี้มาดูฝั่งนี้
ปลามันไม่กินอ่ะ
โอ้โห โอ้โหปลาเต็มเลยครับ โอ้โห โอ้โห โอ้มีสวนสนุกด้วยครับเห็นไหมครับ ทุกคน
เดี๋ยวเรา
โอ้มีสวนสนุกด้วยนะลูก
แบบนี้
โหปลาเพียบเลยครับ โอ้พอเรามาทางนี้ปลาไปทางนู้นครับ โอ้
เดี๋ยวมันก็มาทางนี้เองค่ะ เออ เก่ง
นู่นพี่แบงค์พี่แบงค์นู่นนู่นนู่นอู้ นู่นดูสวนสนุกนู่นครับอู้สไลเดอร์ด้วยโอ้พี่แบงค์มีสไลเดอร์ด้วยครับ พี่แบงค์ต้องอยากเล่นแน่ๆเลยเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนเสื้อผ้ากันนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเล่นสไลเดอร์โอ้โหสไลเดอร์บนบนเขื่อนศรีนครินทร์ครับ
เดี๋ยวพี่หนูจะไปเล่นอันตรงสีเหลืองเขียว
โอ้ ตอนนี้เราอยู่ที่รักน้ำรีสอร์ทนะครับ สวยมากเลยครับรีสอร์ทนี้สวยมากจริงๆครับ
เดี๋ยว
ว้าย โอ้ เดี๋ยวพี่แบงค์จะพาไปดูปลาคาร์ฟอีกนะครับ พี่แบงค์โอ้พี่นิวพี่นิวให้อาหารปลาเหรอครับ เต็มเลยพี่นิว อูปลาเต็มเลยครับพี่นิวครับโอ้
โหแต่ปลาไปสูงมากเลยนะเนี่ย
โอ้เพียบเลยครับปลาเพียบบูน้องแบงค์เห็นไหมครับ
อุ้ยปลาดำเลย
โอ้โห มีสีอะไรบ้างน่ะ โอ้ยมีสีดำสีส้มสีขาว มีสีทองปนนิดๆนะครับโอ้โหสวยมากเลยครับ โอ้ โอ้โหเต็มเลยครับปลาคราฟเต็มเลยครับน้องแบงค์ครับ อันนี้ก็เป็นอีกบ่อนึงนะครับโอ้ย ปลาคราฟหลายสีเลยครับน้องแบงค์โอ้ยปลาสวยมากเลยครับ โอ้ปลาเต็มไปหมดเลยครับนี่โอ้ น้องแบงค์เห็นไหมครับ น้องแบงค์เห็นปลาไหมครับ ปลาพูดดิลูกปลาโอ้ ปลาสุดยอดพี่นิวเอาอาหารมาให้ปลาหน่อยครับ พี่นิวให้อาหารปลาหน่อยครับ โอ้ปลาเต็มเลยครับพี่แบงค์ครับ โอ้ น้องนิวให้ใกล้ๆเลยนี่โอ้ โอ้ปลาเพียบเลยน้องแบงค์ โอ้ โอ้ปลาเพียบเลยครับ